อร่อยไหมครับ พี่เทา พี่เทาเทา อร่อยไหมลูก แมวกินหญ้าครับแมวกินหญ้า เอาลงไป แมวกินหญ้าครับ เทาเทาผมหนัก 7-8 กิโลจะ10 โลแล้วครับ ผมเป็นแมวหรือเป็นหมูครับ
กล้วยหลวง ตอง
กินไป อร่อยไหมครับ พี่เทา พี่เทาเทา อร่อยไหมลูก แมวกินหญ้าครับแมวกินหญ้า เอาลงไป แมวกินหญ้าครับ เทาเทาผมหนัก 7-8 กิโลจะ10 โลแล้วครับ ผมเป็นแมวหรือเป็นหมูครับ
กล้วยหลวง ตอง
กินไป